แล้วพบกับช่องอุ๊บเวีย Channel นะฮะวันนี้เนื่องในวาระดิถีครบรอบ หกสิบสอง พรรษาโอ้ยหกสิบสอง ปีไม่ใช่
ไม่ใช่แม่ชี
<laughs> ก็อยากจะขอคำนิยามนิยมดีๆ Happy Birthday to me กับฉันหน่อยชูศรีเชิญ again a little
สเปซสโพสสไพ Happy birthday to you มาฝรั่งกับผมได้ไหม
no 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 ว่าวลาวว่าวลาวเลยอ่ะชาวไทยแปลอ่ะ
เออ ว่าล่ะ พี่อุ๊บกับผมก็รู้จักมักคุ้นกันมาก็
แต่ไม่เคยได้กันนะคะ
ครับสองครั้งเอง
ที่ไหน
ในฝัน เห็นพี่อุ๊บทีไรนึกถึงอรชรทุกที
หล่อชุบ ทำไมก็ลบหนึ่งเลยครับเป็นเมียน้อยเมียหลวงเซนวิชเลยอ่ะชูศรีอยู่กลางพี่ประกบหน้าประกบหลัง
เออใช่ใช่ครับ
นี่ตกลงเราจะมาเอ็กหรือจะมาอวยพรเนี่ย ก็ขอให้พี่อุ๊บอยู่กับวงการสืบสานตำนานศิลปิน
อ่ะ ครับ ครับ
ให้น้องๆได้ดูผลงานของพี่ตลอดไปตลอดไป
ค่ะ
เพราะคนอย่างพี่อุ๊บเนี่ยบอกตรงว่าไม่มีวันแก่
ครับ เหรอ
ผมเจอพี่อุ๊บยังไงก็เหมือนเดิม
เหรอฉันกินเยี่ยวผู้ชายเธอกินบ้างเด็ก
ผม เหรอ งั้นผมก็ต้องกินเยี่ยวกระเทยบ้างแหละครับ
อ้าวเร็วกระเทยมาสมัครเข้ามาเล่เข้ามาอ่ะ
เออ ก็ขอให้พี่อุ๊บคือไม่ป่วยไม่แก่
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องจนไม่มีอยู่แล้ว มีตังค์แล้วขอให้มีหมาเยอะๆผมเป็นคนรักหมาเหมือนกัน
หมาแมวเยอะมากครับ
อ่า
โอ้จะแทบจะกินขี้หมาขี้แมวในโควิดอะเมื่อสองปีที่แล้ว
คนไหนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไม่มีวันตกต่ำพี่
จริง จริงโอ้โหสุดยอดโอ้ตายแล้วเลี้ยงกี่ตัว
ผมเลี้ยงเมื่อก่อนมันมีบ้านเดี๋ยวนี้ผมอยู่ทาวน์เฮาส์ผมไม่กล้าเลี้ยงเยอะเดี๋ยวคนข้างๆเขาด่าเอาแต่พี่อยู่คอนโดก็โดนด่าเปล่า
เหรอ โอ้ตายแล้ว ไม่โดนนะคะเขาเลี้ยงกันหมดคอนโดทั่วคอนโดแล้วแต่ก่อนโดนด่าเดี๋ยวนี้ทุกคอนโดเลี้ยงทุกห้องเลี้ยงกันหมดเลยค่ะตอนที่ฉันนำร่องเป็นม็อบค่ะใครไม่เลี้ยงออกไปต้องอยู่คอนโดโก
คนไหนเป็น โอเค คนไหนไม่รักสัตว์นะพี่อุ๊บ
ครับ
คนไหนไม่รักสัตว์แสดงว่าสันสันดานคนนั้นชอบกลนะ
ใช่เลี้ยงสัตว์มันยังซื่อสัตย์ไม่แว้งกัดเหมือนเลี้ยงคน
เออ อืมนี่เครียดใครมาวะเนี่ย
ก็มีบางคนเนี่ยมันไม่รักนะไอ้คนมันไม่รักไม่รักจริงๆแล้วมันมาด่าพี่ว่าหาหาแดกกับหมากับแมวกูก็งงหมดเป็นสิบล้านแล้วนะชูศรี
อืม ปล่อยเข้าไปพี่พี่อุ๊บปล่อยเข้าไปใครจะคิดไงแล้วแต่เราคิดดีทำดีสักอย่าง
อืม อ่าอ่าครับ
ฟ้าดินเป็นพยาน
นี่เป็นคนจังหวัดอะไร
ผมลพบุรีฮะ
เอ้ย
แม่แม่อยุธยาพ่อลพบุรี
พี่โคกสำโรงอ้ายคนบ้านเดียวกันอ้า
เอ้าโอ้ยตายแล้วคนบ้านเดียวกันทุเรศจริงๆเลยวัน
ย โคกสำโรงเอาอำเภออะไร
วันนี้เปิดแล้ว วันนี้เปิดแล้วค่ะ
ฮะเปิดทวารแล้วเหรอตัวเองเป็นตัวเองเป็นคิงหรือควีนนอนคว่ำหรือนอนหงายถ้าหน้าหอยสังหรือหอยแครง
อันนี้เป็นแจ็ค ไม่ใช่
ตัวเองชอบชอบนอนตะแคงผู้ชายยางตูดหรือเปล่า
ทุเรศพี่อุ๊บได้จ่ายแพงกว่าทำไมล่ะคะเชิญ
ไม่ไหวรับไม่ได้จากยูสี่ค่ะมันเป็นอะไรกันนะอยู่อำเภออะไร
Happy birthday to you เด็กในเมืองเด็กในเมือง
เด เธออยู่ ตรงกลาง อ๋อไปเคยเรียนพิบูลเคยไปดูดเอ้ยไม่ใช่ดูดบุหรี่หลังโรงเรียนพิบูล
ผม ผมอยู่ชลอชลอล่ารังสิต
เหรอ
อ่าปห้าแล้วก็หนีเข้ากรุงเทพเลยไปเป็นนักร้อง
เออ เหรออุยตายเด็กลพบุรีเจอน้องโคกสำโรง
จบเลยจบเลย อืม
พ่อนครแม่อ่าราชบุรีไปปี้กันที่โคกสำโรงลพบุรีก็เกิดฉันออกมา
อืม เล่นดัมมี่ปี้ไพ่เป็นเที่ยวพี่กับแม่พี่กับพ่อกับแม่ผม พ่อกับแม่ผมได้บนรถไฟ
เหรอ แล้วมันได้กันยังไงวะ
<laughs> ล้อเล่นหยอกหยอกหยอกบาปกรรมบาปกรรมบาป
โอ้ตายคุณบอก
สาธุพี่อยู่กับลูกหลานนานๆนะอยู่กับน้องๆนะ
ถ้าตกงานไปเป็นลูกน้องชูศรีได้ไหม
ทุกวันนี้ผมก็จะแกะสบู่กินอยู่แล้วพี่โอ้พี่โอ๊คโอ้โด
<laughs> อ่ะโอเคอ่ะพูดว่าสิมึง
อ่า
ครับให้พูดอะไรครับ
อ่ะพูด อ่ะพูดอ่ะสวัสดีพี่นี่รุ่นใหญ่เธอ
ครับก็ เอ่อ
อืมอืม
เขา
ครับ
อืม
เป็น
ก็ติดตามผลงานตั้งแต่ผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตั้งแต่
อ่า
อืมอืม
หนังไอ้โกโก้โก้ครับอ่านั้นผม
อืมอืม
อ๋อ
ติดตามตั้งแต่ตอนนั้นครับ
อ่าอ่า
คือสนุกมากครับ
เห็นตัวจริงเป็นไง
ก็ ก็เหมือนเดิมครับ
ประทับใจไหม
เดิมเดิม
ประทับใจครับประทับใจเพราะว่าเจอเจอครั้งแรกด้วยครับพี่อุ๊บครับ
โอเค
ก็ใช่ครับก็ประทับใจครับ
โอเคก็
อืม
ใช่ครับ
ขอบคุณน้องชูศรีมากเดี๋ยวเราคงจะมีคอนเทนต์ดีๆบอกเจ้าบอลนะจะไปร่วมนะรับรองสนุกสนานแน่เลยนะครับขอบคุณเฮงเฮงปังปังอรังปุริเย่ด้วยนะครับชูศรีเจ้าขาสวัสดีค่ะ
ครับ จ้า ได้เลยครับพี่ ส วัสดีครับ
เฮ้เฮ้
อืม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่